ล่ะ เอาใช้เกิบอันเมื่อวานนี่คือเป็นคู่นี่
เอาไว้มันใหม่แล้วไว้ใช้
ฮะ
มันใหม่แล้วไว้ใช้
เกิบที่บ่เชียงซื้อให้แหละตัวนั้นน่ะเอาไว้
โดยมันใหม่
และตัวนี้
อันนี้เขาให้นั่นใช้
อันนี้เอาทางพี่น้องเอาให้แต่เจ้าใส่ตัวเก่านี้
โดย โดย
นั่นเก็บไว้ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่อยค่ำลงแรงมาบัดฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกยังบ่พอเนาะพอดี กำลังสิลงไปอันน่ะลิ้นบุญช่วงเฮือพี่น้องเอ้ยพบเจอทางอีหล่าน้องหนิงอีกเลย อ้าวสบายดีจังล่ะ
สวัสดี
ป้าโธ่บ่นี่ย้ายมาพี่แล้วป่านนี้ ไม่ยังเจ้าถือยังอันนี้นะ ฮะ มันคือยังอันนี้น่ะล่ะ
ลิงมัน
ข่าบ่
โดย
โอ้ เอาพี่น้องเอ้ยอันน่ะเจ้าสิไปใช้บ่นี่น่ะใช้แม่เจ้าเด้
แม่
เจ้าชอบหมู่พุ่นบ่
โดย
โอ
อยู่บ้านโคก้
บ่เดี๋ยว เสียงบ่ค่อยมีพี่น้องเดี๋ยวบ่เสียงนี่ไมค์ก่อนคือใส่เสื้อตัวเก่าของล่ะใส่เสื้อบ่เสียงซื้อให้ได้คือบ่ใส่
เอาไว้อยู่แม่
ฮะ
เอาไว้อยู่แม่
เอาไว้อยู่นำแม่
โดย
โอ้ โดยป้าโธ่เนาะ อันกระเป๋านั่นก็คักแท้นี่เนาะ <laughs> เอาพี่น้องค่อยค่ำลงแรงนี่สินอนอยู่ไสนะเจ้าว่าน่ะ
นอนอยู่อันนั้นแถวหานอันนั้น
ร้านอาหาร
บ่อยู่ มัธนาคาร
ข้างธนาคาร
โดยแล้วภาคนี้ภาคนี้
อ๋อ กินข้าวกินน้ำนะบ่ล่ะ
ยังกำลังขอไปขอกินกำลังสิไปขอกิน
ยังอยู่ ฮะ ไปขอกิน
เด้อ
อ้าวขอใช่ได้น้องล่ะ
หาขอเอาเท่านี้
เจ้ายังบ่ทันได้กินข้าวเด้อเนาะ
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยระวังเจอกำลังสิลงไปพุ่นแหละทางทีมงานก็โทรหาบ่เชียงอยู่พี่น้องเอ้ยพบเจออีหล่าเพิ่นเมื่อวานนี้อยู่ซินูบ่เชียงซื้อเสื้อผ้าน่ะแพ้ให้เพิ่นกลับมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยพบเจออันนี้เห็นด้วยความบังเอิญอย่างแท้นี่ก็ ไปพุ่นก็ได้ล่ะไปร้านค้าพุ่นก็ได้ไปเดี๋ยวบ่เชียงซื้อให้เด้อ ไปเจ้าเลือกเอาเด้อเด้อไปย่างบ่โลด
โดย นะคะลูก เอาก็มา
ทู่เนาะ โอ้ได้ใส่ส่งไม้แท้นี่เนาะ คืออยู่แบบนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ พอดีอันน่ะทาง FC พี่น้องก็ว่าอยากให้ทางบ่เชียงนี่ไปตามฮอดบ้านเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ทางแม่เพิ่นนี่ขายหยังนี่เนาะ มาทางเอ้ยเนาะขออนุญาตเด้อ
ขายจาม
ขายจาม เอาโลดเอาละเลือกเอาโลด โอ้มีส้มตำน้ำเด้นี่เนาะ โดยอ่ะล่ะ
จับเอ็น เลย
ฝนตกเลยเด้นี่เนาะ ผู้พี่น้องเอ้ยเราก็ กำลังสิคายฟ้าฝนมาตกลงมาบัดนี้เนาะเก็บเข้าแล้วนี่ โอ้เดี๋ยวอันนี้สุดอย่างนอกเอ้ยนี่ คือมีแจว เป็นชุดปลาบ่เอ้ย โดย
เฮ็ดหยังเอาหยัง
ทางอันเพิ่นขายนี่เนาะอันไม้เท่าไรเอ้ยนี่ฮะ
2,000 กีบ
ไม้ละ 2,000 โดยเอาไหมล่ะอันบอกเอ้ยเพิ่นก็ได้
เอาตัวนี้ก็ได้เอาแบบ
บ่แล้วเฮาก็หิวคือกันแน่เนาะยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ เดี๋ยวบ่เสียงขอชิมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เอาเป็นอันน่ะหมูบ่เอ้ย
แม่น เอาจักไม้
ฟัง เอาอย่างละ10ก็ได้เอ้ย
เอา
มีข้าวนำอยู่บ่
บ่มี
เอ้าบัดนี้ซื้อข้าวอยู่ไสบัดนี้ล่ะ
มาโลด
ร้านไหนมีข้าวเอ้ย
ห่านครึ่งพุ่นเด้
ยับไปพุ่นบ่
แม่น เอาอันนี้ก็10บ่อันนี้ก็10บ่
โดยเอาอย่างละ10ก็ได้เอาอัน ตำมังหุ่งก็ได้เอ้ยครกหนึ่ง โอ้แซ่บอยู่นี่เนาะ รวมกับตัวนี้ยำด้วยจ้ะเขากินนี่
เนาะ
เดี๋ยวเข้าไปน้องไอ้ขอจ้าง
เอาเผ็ดบ่
เพชรบ่ล่ะตำมังหุ่ง
สามหน่วยมักพริก
มันพริก3หน่วยเอ้ย
น้องกิน
ฮะ
น้องก็กินน้ำกัน
ให้น้องกินน้ำเนาะ
เด้อ
3หน่วย เนาะเอาเก้าอี้มานั่งนี่ก่อนก็ได้ล่ะมานั่งถ่าเอาเครื่องนี่ก่อน
เอาผัดอยู่ไส
เอานั่งถ่าหันละ โอ้ชูเนาะ
โอ้บ่ได้เรียนหนังสือบ่เป็นสาวเลยเด้
เฮียนอยู่ไม่ตู้ แต่ว่า เพิ่นพักก่อนบ่มีเงินไปโรงเรียนว่าซั่น
บ่มีเงินเลยไปเข้า
โอ
มาไก้ลมาแต่เมืองชนพู้น
ชอบนี้เห็นเกี่ยวเขาก็ได้แล้ว
เจ้าเกี่ยวข้าวได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่
เด้อ
พุดมันจะรอหาหน่อไม้ได้แล้ว
อยู่บ้านก็อันขุดจิรอหาหน่อไม้อยู่เป็นอยู่บ่ล่ะ
เป็น
เคยหาอยู่เนาะ โดย ถ้าบ่เชียงเมื่อหาอันน่ะมื้อเฮือนนี่เมื่อเส้นใดน้องล่ะ
ทางหลักสามแล้วเมืองซนนั้น ไป
เข้า
เรื่อยๆเข้าเมืองซนแล้วก็ อันนี้ก็มาเห็นหนองสระนั่นก็เข้าไปเห็น
เข้าไปทางหลักสามบ่
เพื่อนอันนั้น โดย
หลักสามเลยไปทางอันเข้าไปแก้งกอกพุ่นบ่
โดย
โอ้ไกลเติบเด้นี่เนาะ อ๋อ โดยหนทางนี่ดีอยู่บ่ล่ะ
ก็ทางเขา ทางอันนั้นนั้นถ้าไป ก็ดีอยู่
อืม โดย อ้าดูเนาะ อันนี้เอามาแต่ใช้นี่นั่นน่ะ ตามน้ำมือเจ้านี่ได้
เอา เอาพุ่น
กินได้เด้นี่เนาะ ว้าวหอมแท้นี่ตำบักหุ่งเรานี่เนาะ อืม ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย อันน้ำนี่ก็ไปสั่งน้ำเอาน้ำในตู้นั่นก็ได้ละอะมีน้ำอยู่ดอกเนาะ
มันไปได้ถึงเลยนะ
อยู่นำกันจักคน
เขาสิลงไปเอา
หลายคนอยู่
เฉพาะ
ถึงน้าสาว
เฉพาะครอบครัวเจ้านะ
อันนั้น
สี่ห้า ห้าคนใช่บ่ล่ะฮะ
เดหกคน
หกคน
เดิน
อ๋อ
หกถึงพ่อแม่
โดย
ห้าคน
อันน่ะเอาน้ำเปล่าให้เขาเนี่ยจักหกขวดได้ อันนี้บ่ส่งอันที่บ่เสียงซื้อให้เมื่อวานนี่
โดย
ใช้ลองยืนเบิ่งอยู่หั่น พอดีบ่แอวล่ะ
พอดี
เออ เสื้อตัวนี้เด้อยังบ่เปลี่ยนอยู่หาเปลี่ยนใหม่เด้อ
บ่มีเสื้อ
ฮะ
บ่มีเสื้อนี่
มีตัวเดียวนี่บ่ใส่มานะ
โดย
เสื้อยืดบ่ได้มีแม่นบ่
โดย
เออ อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ย อันหม้องใดนะเจ้าอยู่น่ะหม้องตรงข้ามธนาคารขวามือนั่นบ่
อยู่เดี๋ยวนี้นั้นอยู่ในปบตำรวจ
น้ำเปล่าหกขวด เอาขวดกลางก็ได้
อยู่ในเฮือนใหญ่ๆตัวนี้นั่น ตัวทางออกทางเบง
อ๋อบ่ได้แม่นอยู่หม้องธนาคารพุ่นบ่
ธนาคารบ้านนอนอยู่บอนธนาคาร
อ๋อหม้องอันสิไปกินข้าวนี่อยู่หม้อง
บอนเฮือนใหญ่ๆนี่
ออกไปนี่แม่นบ่ล่ะเลี้ยวขวาบ่
โดย บ่มันทางนี้
โดยอ้าวเนาะเฮ็ดจั่งใดจ้ะ ว่าสิไปส่งบัด รถถนนทางบัดรถก็หลายพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าอันทางน้องหล่าย่างเอาเด้อล่ะเด้
เด้อ
อย่างไปเนาะ
เด้อ
มันค่ำมืดแล้วป้อเจ้าจะหิวไหวอยู่บ่บัดนี้
วาย
<laughs>
เด็กคือว่าเด็กน้อยเนาะ
ให้กินน้ำก่อนก็ได้อันกินน้ำก่อน
บ่เป็นหยังไปกินนำน้องนะ
ฮะ
ไปกินอยู่พ่อแม่
ไปกินพร้อมกันกับครอบครัว
เด้อ
โอ้บ่เป็นหยังคันว่าเจ้าหิวแล้วเจ้าย่างกินไปนำทางเนาะเด้อ
เด้อ
แต่ว่านึงมานั่นรถมันหลายระวังเด้อล่ะเด้อ
เด้อ
เออ เอาพี่น้องเอ้ย เท่าไหร่น้อเอ้ย
10 85
85,000 กีบ มาเดี๋ยวจ่ายเงินกันก่อนพี่น้อง เอาล่ะเอาเงินให้ทางเอ้ยเพิ่นเด้อ
โทรศัพท์เจ้าเอง โทรให้ล่ะ
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยมื้อใดสิกลับนั่นล่ะของบ้านเจ้า
บิดสุเพื่อก่อน
ปิดบนทรงเฮือ
เด้อ
อ๋อโดย เอาไว้รถน้องล่ะ
ใจ
โดยเอาไว้ซื้อน้ำซื้อในหั่นน่ะเด้อ
เด้อ
เนาะพี่น้องเอ้ย หิวไหวอยู่บ่บาดนี้เนาะไปหิวเอาน้องล่ะ ซื้อใส่แล้วบ่ซิมโทรศัพท์
ซื้อใส่แล้ว
ซื้อใส่แล้ว
เด้อ
อ๋อ โดยนะโอเคเนาะ ไปบัดนี้ มื้อนี้กินข้าวนี่นอนได้บ่บัดนี้ หรือว่า
ยังพออยู่พอเงินซื้อกินข้าวมื้ออื่น
อ๋อ โดย อันเงินบ่เสี่ยงให้เมื่อวานนี่100,000เอาไปซื้อหยังซั่นล่ะ
ซื้อข้าวให้แม่แล้วน้าสาวบ่มีเงินแล้วน้าสาวยืมนำ
อ๋อน้าสาวบ่มี
โดยแล้ว
ว่าบ่มีข้าวก็เลยอัน
ยืมนำ
ยืมเงินเจ้า
โดย
โอ้ โอ้โดยอ้าวเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ฮะเนาะ ฮะบาดนี้เนาะค่ำมืดแน่
ได้เด้อ
<laughs> มื้ออื่นก็ยังอยู่นี่บ่
มื้ออื่นอยู่ตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่ใช่ล่ะ ตลาดสวรรค์ไซ
โดย
โอ้ ไปน้องหล่าไปเดินทาง บ่เสียงบ่ได้ไปส่งเด้อจักเจ้านอนอยู่ไสยังงงอยู่
โดย
พี่น้องเอ้ย ทุเนาะ คอยเด้อบังรถบังรางเด้อ ไปเนาะบ๊ายบายก่อนน้องล่ะสบายดีพี่น้องก่อนเด้อ
สวัสดี
โอ้ยไปเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยระวังเจอพี่น้องเอ้ยเนาะ หา ขอข้าวกินข้าวแลงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ถือว่า อาจจะพอบรรเทาอยู่ดอกบัดนี้พี่น้องเนาะครอบด้วยครอบครัวเราพี่น้องเอ้ย แต่บังเอิญเจอเนาะก็บ่ได้เจอง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ยถ้าเจอบ่เชียงก็สิ ช่วยเหลือแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยตลอดไป เอากลับมาอย่างอีกระบาดนี่ เฮ็ดหยังล่ะ ฮะ เจ็บมือ เจ้าเฮ็ดหยังน่ะ คือหยังล่ะ
เงิน
เงินเฮียบ่
โดย
อ๋อเงินในกระเป๋าเจ้าหั่นบ่
โดย
เงินในกระเป๋าตกไปในคลอง เนาะโทษแดะนี่พี่น้องเอ้ย ไปไปไปเนาะ ไปบ่เชียงเดินทางก็เด้อบัดนี้เด้อ
โดยใจ
ไปไปไปล่ะ เอาใช้เกิบอันเมื่อวานนี่คือเป็นคู่นี่
เอาไว้มันใหม่แล้วไว้ใส่
ฮะ
มันใหม่แล้วไว้ใส่ ตัวนี้เขาให้แล้วก็ใส่ตัวนี้
อ๋อ อันน่ะเกิบที่บ่เชียงซื้อให้แหละตัวนั้นน่ะเอาไว้
โดยมันใหม่
และตัวนี้
อันนี้เขาให้นั่นใส่
อันนี้เอาทั้งพี่น้องเอาให้แต่เจ้าใส่ตัวเก่านี้
โดย
นั่นเก็บไว้ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจ
ไปไปล่ะไป กำมืดแล้วหากินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเชียงเดินทางก่อนบัดนี้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะมาต่อกันบัดนี้บ่เชียงก็สิซื้อกับข้าวกับน้ำเมื่อไว้ กินก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ โอ้รถล่างลายพี่น้องเอ้ย ที่นี่ก็ฝนตกพี่น้องเนาะฝนลิ้น ฝนตกห้ามเข้า ว้าตุ๊โจ้ นี่อยู่สองห้าน สิไปห้านใดดีก่อนนี่เนาะ
มาแล้วเด้อมาหาได้ก็มา
ห้านใดก็ได้เนาะ
ก็ว่านั้นนั่งก็ได้ไม่ห้า
สบายดีเด้อแม่ค้าเนาะ
โดยสวัสดี โดย
คือติ๊บใหญ่แท้นี่ฮะ
แม่นติ๊บไง
โธ่ มีอย่างแน่เนาะเอ้ย
มีลาบเป็ดไหน
เอาแนวเด็ดๆแน่เนาะมีอย่างแน่เด็ดในห้านนี่
โดยมีก้อยปลา มีลาบเป็ดมีอย่างน้องค่ะ มีอ่อมหวายนำเจ้า
โตอ้อมวาย
โดยมีเสียบปลาแล้วก็มีลาบหมู
โอ้คักเด้นี่เนาะ
มีสุกไม้มีแกงหน่อไม้
โดย
นะ ก็มีเสียบมดยังผสมปลานิลเจ้า
พี่น้อยอันนี้ได้สะห่ออย่างเนาะ
อันนั้นเป็นข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
โดยมีข้าวเจ้าข้าวเหนียว
โอ
มีแจ่วมะเขือ้ใส่เห็ดแล้วก็ลาบปลาตองขั่ว
โดย
มีก้อยหนังงัวนำเจ้า
ก้อยหนังงัวก็มีอีก
โดยมีเจ้า
ป้าโธ่ โดย
ออปูออปลา
มีสองห้านเนาะเว้ยเนาะ
โดยในนี้มีสองห้านเจ้า ในนี้มีสองห้านแล้วก็ภาคนั่นก็มีสองห้าน
เป็นญาติกันบ่นี่นะเอ้ย
โดยเป็นพี่น้องกันเจ้า
เป็นพี่น้องกัน
โดย
คือเฮ็ดกับข้าวหลายอย่างในแนวแท้นี่เนาะ
โดยหลายอย่างแต่กับปริมาณบ่หลายอย่างละน้อยเฮ็ดพอดีขายเบิด
โตอันขออนุญาตด้วยขายเบิดบ่แต่ละมื้อนี่นะ
โดย
โอ้แสดงว่ากับข้าวนี่แซ่บเด้นี่เนาะ
กะว่ากะแซ่บขึ้นกับผู้มัก
แม่นเพราะว่าแบบนี้ก็อันกินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
โดย
เอาพี่น้องอันนี้เป็นหยังเนาะซะนี่
อันนี้เป็นอ้อปลา
โอ้เอาปลาซิว
อาหารธรรมชาติโดย
เอาปลาซิวบ้านเฮาได้นี่เนาะ
แม่นบ้านเฮาเจ้า
โอ้คักเด้นี่พี่น้อง
คักแม่นแล้ว
ถุงเท่าใดเนาะเอ้ย
ถุงหนึ่ง10,000 กีบเจ้า
10,000 กีบเนาะ
โดย
เอาถุงหนึงเอ้ยเบิ่งแล้วทรงสีตัวนี้เด็ดพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น มีข้าวเหนียวนั่นค่ะ
ข้าวเหนียวนี่ น่าจะนึ่งอยู่เฮือนเฮานึ่งอยู่
โดย
<laughs> เดี๋ยวเฮาสิเอาอีกอยู่
โดยเลือกเอาโลดลูกค้าเลือกได้เจ้า
โดย ขายเริ่มขายแต่จักโมงเอ้ย
4 โมง
4 โมงแลง
โดย4 โมงแลงเจ้า
โดยทุกมื้อได้บ่
แม่นทุกมื้อยกเว้นแต่ว่ามีเวียกไปแล้วก็คือพัก
เอาพี่น้อย ทาง เพิ่นห้องทางไว้อีหยังนะอยู่หม่องอยู่นี่เอ้ยนักเป็ดบ่
อันนี้แม่นอันนี้รักแปดเจ้า
นักเป็ดเนาะอยู่ขวามือพี่น้อยมีสองห้านนี่แหละ
โดย แม่นมีสองห้านเดี๋ยวต่อกัน
เนาะ
โลกได้แล้ว
ครึ้มผ้าครึ้มฝนจะว่าฝนสิร่วงลงมาบ่จักอันนี้
แม่นคนสิห้ำแหละนี่คนสิห้ำแม่ค้าเลยลูกค้าเอ้ย
โอ้
เลือกเอาเลยลูกค้าจ้ะเด้อ
เอาลาบหมูนะเมื่อย
ลาบหมูน้ำเนาะเลย
โอ้ย เอา
เอาวะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสบายดีเอ้ย
บายดี หาก็เลิกงานเดี๋ยวสะ
โดย หาก็เลิกงาน
แม่น
เอาพี่น้องเอ้ยซื้อหยังเอ้ยนี่ฮะ
มาได้ซื้อลาบมากิน
ซื้อลาบมากินเนาะอันเฮ็ดงานอยู่พงสวรรค์นี่บ่
แม่นย้ายมาโฮงแฮมแล้วบัดนี้นะ
ย้ายมาโรงแรมแล้ว
บ่มีคนแล้วเพิ่นย้ายมาพี่
อ๋อเป็นแม่บ้านเปลี่ยน
แม่น
คนแนกชูล้างจานนะบ่
เปลี่ยนแล้วเพิ่นให้เปลี่ยนบ่มีคนแล้วเพิ่นให้มาพี่เด้บัดนี้
อ๋อ
จึงว่าเมื่อยแล้ว
โดยอ้าวสะเบิกเบิ่งขออนุญาตพี่น้อยอันน่ะ ชื่อหยังนะเอ้ยเขา
ชื่อแจ้น
ชื่อหยังนะ
ชื่อแจ้น
ชื่อแจ้น
แม่น
อ๋ออยู่บ้านหนองกือนี่เนาะ
แม่น <laughs> ลูกชายได้ถามหาอยู่แม่เพิ่นคือบ่มาวะ
ผมมีโอกาสเวลาก็ไป โอ
จักแล้ววะ
้
<laughs> หาก็เลิกเวียกจังว่านะ
โดย ก็เลิกเนาะบัดนี้สิเมื่อเฮือนได้บ่เอ้ยบัดนี้ฮะ
แม่ สิเมื่อเลยแล้วนี่
ใช้รถเจ้า
อันนี้ <laughs> กระโปรงกระป๋องพร้อมนี่
มันยังนี่เนาะ
<laughs> กระป๋อง
กระป๋อง
แม่น ลูกชายน่ะจมหาอยู่แม่เพิ่นคือบ่มาโอ้จักแหละลูกเอ้ยวะ
อ๋อ โดย
<laughs> มื้อใดรถเพแล้วก็ไปนำหมู่
อ๋อ
ให้ว่าแนวได้ซะ
โดยใช้
เก็บเอา
อันไล่จักทุงอันนี้นะเอ้ยกับข้าวกับน้ำ
สิได้ยังมีแต่เท่านี้แหละ
แม่นยังอันนั้นน่ะ
ลาบหมู
ลาบหมูโอ
แม่น้
ยโดยอยู่นำกันหลายคนจ้ามื้อนี้เนาะ
เงินบ่หลายแล้วก็ซื้อเอาเท่านี้
โดยเอาเดี๋ยวไปเลือกอีกก็ได้เอ้ยเดี๋ยวเฮาจ่ายให้เด้อเนาะ
โดย ลูกชายจมหาได้ผู้เป็นเปียนะ
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย อันนั้นห้านั่นบ่เสียงอันซอยเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
มาหานี่บัดนี้เด้อ
นี่เอาออมนี่ก็ได้โดย
อย่าให้อย่าเครียดกันนะ
เอาออมก็ได้
โดยเอายังเอ้ย
ลูกชายจมหาคู่มือนั่งถ่ายอยู่เฮือนนะแม่แล้วคือบ่มาบ่แม่วะ
โดย
อ้าวไผสิฮู้ลูกวะ
ยังบ่มีเวลาเนาะ
แม่น อันนี้ก็ยังบ่มีเวลาฮอดพักเวียกเพิ่นให้ไปตลอดเลยซะ
โดย
มีแต่เห็นบ่เขาบ่จันทร์เขาแหละมา สองเทื่อแล้ว
โดยยังเฮ็ดงานอยู่นี่ปกติคือเก่าเนาะ
เฮ็ดคู่มื้อบ่ได้มีพัก
บ่มีพักเลยช่วง
แท้จริงน่ะเพิ่นให้พัก2มื้อแต่ว่าเราบ่มีเวลาแล้วก็มีแต่ไป6โมงเช้าแล้วก็ไปโลด
อ๋อ
หักบางมื้อก็เลิก4โมงครึ่งมื้อก็5 โมง
โดย อ๋อใช้เอาถุงเดียวหั่นบ่
เอาเฮ็ด
แจ่วกบแจ่วหยังเด้บ่มีบ่เอาโลดเด้อเอื้อยเด้อเลือกเอาโลดเดี๋ยวเฮาจ่ายให้ดอก
เอาเด้อนี่ เอาเด้อลาบเท้านี่ก็ได้ก็ นี่โดย
โดย โอ้มีฮอดสุปเผาบ่นี่
แม่นจะกินสุกเท้า
ปาโธ่
อันนี้ได้สะ
โดยเอาต้มมาได้เอาโลดเอื้อย
โดย สามธงนี่แหละบ่เสียงเอ้ย
โดย เอาบาดนี้เนาะเดินทางปลอดภัย
ขอบใจเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบ่เสียงก็ได้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยเด้อปรารถนาสิ่งใดก็เจ้าได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเจ้าหั่งจะมีท่านผู้เฒ่าไหลเข้ามือแรงให้หลั่งไหลมาเทมาเด้อเงินคำกำแก้วก็ได้
โดย โดย
ไปตามทางกันตลอดปลอดภัยเด้อ
เนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย ค่ำมืดเดี๋ยวเนาะเพื่อเข้าไปฮอดเนาะหุ่งอยู่บ่ตารถน่ะ
แม่น บ่มีรถบ่มีตา
อ้าวระวังเด้อ
เอาสามถุงเด้อขอบใจหลายๆโอ้ย
<laughs> โดยเอาเดี๋ยวเฮาจ่ายเดี๋ยวเอ้ยสบายดีอันน่ะ
สบายดี
เด้อเด้ออันเฮาขอไม้นะ
อ้าวลืม
<laughs>
ไม่ใช่แหละ
ใส่ไปสิปานแพทย์เนาะปานแพทย์พยาบาลพี่น้องเอ้ย
เขาได้ใส่แบบนี้เด้
โอ้
ลาก็เด้อ
โดยเอ้ยอยู่ดีมีแฮงไปเนาะเดินทางปลอดภัย
โดย
เนาะ
เป็นอะไรประจันอยู่ดีไม่แห้ง
โดยอยู่ดีมีแฮงเบิดอยู่เจ้าทีมงานเอ้ย โดยป้าโดดเนาะ
ข้าวกินก็บ่มีเห็นได้
แท้เนาะ <laughs> เนาะพี่น้องนะถ้ามีเวลาโอกาสเฮาสิเข้าไปเยี่ยมไปยามเด้อ
โดย
ป้าโธ่
ว่าสิโทรหาโอ้ยว่า กินก็บ่ทันบ่ได้โทรหาเพิ่นเนาะบ่มีข้าวกินเลยว่า
โดย
ไปติดเอาก็เบิด3-4แสนแล้ว
โดยป้าบานนี้เนาะใช้คือติดยากแท้
ติดบ่ได้
โอ้ <laughs> มีเบรกมีหยังจะบีอยู่หรอว่าเอ้ย
นี่บ่มีตา
มีเบรกอยู่ตาบ่หุ่งเนาะ ตาก็ยังเตี้ยวฮัดเอาอึกทึก
ตาก็บ่มี
ไป โอ้แหละดีพี่น้องเอ้ย เดินทางปลอดภัยเด้อ
โอ้ยขอบใจเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
คอยมาคอยไป โดย อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ยบังเอิญเจอแล้วนี่เราก็เลิกงาน จนดึกจนดื่นแล้วกับพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนหน้าบ่แซงก็เข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็ บ่มีเวลาเข้าไปเนาะหรือว่า ถ้ายังทางผู้ใหญ่บ่อันนี้มาก็บ่แซงก็บ่ได้เข้าไปนะพี่น้องเอ้ย ไปวันนี้มาต่อทั้งแม่ค้าทั้ง
ก็ได้สองอย่างเจ้า
สองอย่างเนาะ
โดยได้ลาบหมูกับอ้อปลา
ห่อปลา
โดย
โดย
ตัวได้เพิ่มจ้ะ
ต้มปลาก็ได้เอ้ย
แม่น
โอ้โมเมนต์เอาต้มอันนี้ไหม
เอาเป็น
ต้มเครื่องในน่ะ
เอาแบบน้ำหรือเอาแบบแห้ง
เอาแบบน้ำ
โดย
เลย อ่ะโอเคบาทนี้เนาะเท่าไรเนาะ
พอดีเป็น30 จ้า
ของเฮา 30เนาะ
โดย
เนาะ
ลูกค้าสามารถอันบอกช่องทางติดตามได้เด้อแม่ค้าสิเข้าไปกดติดตาม
โอ้โดยบ่เสียงเด้อเจ้า
โดย
ใน YouTube เด้อเด้อ
โดยสิเข้าไปกดติดตาม
โดยกดภาษาไทยเขาเห็นหรอกเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเจ้าโชคมา
โดยอ่ะ แล้วร่ำรวยๆเด้อขายให้เบิดเด้อมื้อนี้เด้
โดยคือกันค่ะคือการส่งมาร่ำรวยคือกันเจ้า
อ โดย มาทั้งเอ้ย
โดย
คู่แข่งเน้นนี่เนาะ <laughs> เป็นตัวแรกของเขาเอ้ยอัน จ่ายอันนะของเอ้ยเพิ่นกินนี่เท่าไหร่เนาะ
โอ้30,000
30,000เนาะ
โดย
โดยเอ้ย
เอาไป50ไป
แบ่ง50กับแบ่งเช้านี่ใกล้ๆกันเนาะ
คือกัน
ยังงง
อยากจะมาใกล้กัน
โดย
30 ทอน20
โดย ขอบมุกขอบใจละลายเด้อเนาะ ขายเบิดไวๆเนาะให้ร่ำให้รวยพี่น้องเอ้ยโอ้มันหยังเนาะซะนี่
หัวกันในไก่อันนี้เตียงทองหรือเตียงคำ
อ๋อโตดูโอ้น่าสนใจเด้นี่พี่น้องเอ้ย
เตียงทองหรือเตียงคำ บ่แม่นเตียงทองอันนี้ เตียงคำ
โดย บ่ว่าเตียงน่ะเป็นหมู่เป็นทีมงานเดียวกัน
โอ้แล้วก็มักมาซื้อน้ำตลอดเรามาซื้อตลอด
โดยอัน
มาแล้วเรามาแวะได้
โดยเดี๋ยวเฮาใส่น้ำนี่ก็ได้เอ้ย
โดย
ใส่น้ำกันนี่ก็ได้
อะไรจังทางว่าเตียงทองเตียงทอง
<laughs>
เพราะเพิ่นมักมาซื้ออยู่นี่นี่สองห้านนี่แหละเพิ่นมักมาซื้อนำเพิ่นลงมาเลยเพิ่นมักมาซื้อน้ำตลอด
อ๋อโดยโดย
ขอบใจเด้อ
โดยใจเด้อเนาะ
ใจละลาย
<laughs> อ่ะกลับก็เด้อบัดนี้เด้อเด้อ
โอ้ ยขอบใจเจ้า
เออโดยขอบใจละลายเนาะ
โดยส่งมา
เนาะอ่ะฝนนี่บ่ตกหรอก
บ่ตกเนาะ
เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ซื่อดอก
คนสิทำไม่ค่าแล้ว
<laughs> เป็นนี่เฮาตกใจซื่อหรอก อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ กลับบ้านก่อนบ้านนี้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงกัน อ๋อจนมืดจนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย เนาะมีแต่บังเอิญเจอพี่น้องเอ้ยเนาะอาจสิบ่ทักทายก็จักสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ย ไปมานี่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปลาพ่อแม่พี่น้องไปอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะธุรกิจการงานก็ การค้าการขายอีหยังก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ อันใดก็ขอให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มาน ตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ